โอเค สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนนะครับ วิธีการแก้ปัญหาของ Start Menu กับ taskbar นะครับ ที่ taskbar จะไม่หายนะครับ ค้างกับ Start Menu ที่เปิดไม่ขึ้นนะครับ เราจะแก้ปัญหาไปทีละอย่างก่อนนะ ก่อนอื่นเลยเราจะแก้ปัญหาที่ปุ่ม Start กันก่อน ไปลองคลิกขวาและที่ Start และกด Task Manager จะขึ้นเป็นหน้าต่างนี้ขึ้นมา ให้กดไฟล์ กด Run New Task จากนั้นใส่คำว่า PowerShell ลงไปในช่องคำว่า Open นะครับ และกดติ๊กถูกคำว่า Create that task with Administrative และกดโอเค จะขึ้นหน้าต่างอีกหน้าต่างหนึ่งขึ้นมาที่จะเขียนว่า Administrator Windows PowerShell จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ จากนั้นเดี๋ยวให้ใส่นี่นะครับ โค้ดตัวนี้ลงไป เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ใต้ description นะครับ ให้พิมพ์กด copy Ctrl C และ Ctrl V ลงไป แต่ของผมไม่ทำนะครับ เพราะเนื่องจากไม่ได้มีปัญหาเนาะเดี๋ยวจะมีปัญหากับเครื่อง เมื่อคุณกด Enter แล้วมันจะมีการวิ่งคำสั่งขึ้นมา จะเป็นตัวอักษรสีแดงหรือสีเขียวนะครับ ปล่อยมันวิ่งไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะขึ้นข้างล่างสุดเขียนว่า Windows System 32 ให้อีกรอบนึง ค่อยปิดได้นะครับ จากนั้นค่อยมาคลิกขวา แล้วก็ Restart Windows กันใหม่ เพียงแค่นี้มันก็จะหายกลับมาเปิดได้ปกตินะครับ อีกปัญหาหนึ่งคือ taskbar ข้างล่างที่ไม่หายนะครับ ยกตัวอย่างอย่างนี้ เปิดเต็มหน้าจอ เห็นไหมครับว่า taskbar ไม่หายนะแต่แก้ปัญหาตรงนี้แก้ง่ายครับ แป๊บเดียว เพียงแค่เราไปที่ Task Manager อีกรอบหนึ่งที่เดิม ให้แค่เลื่อนหาไฟล์ที่มีชื่อว่า Windows Explorer จากนั้นกด Restart หนึ่งที อย่างนี้นะครับ แล้วกดปิดได้เลย จากนั้นกลับมาดูที่ตัวของที่มันไม่ปิด กดดูครับ เห็นไหมครับ Task Manager ไปแล้ว